สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา ในคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปสั้นๆ เรื่อง Nematodes นะฮะ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึง Intestinal Nematodes ในประเภทที่ไม่มี heart lung migration นะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มดูกันเลยนะ ก็เริ่มที่ตัว Anisakis นะครับ Anisakis ก็เป็น Anisakis complex นะฮะ Anisakis simplex ทำให้เกิดอาการ Anisakiasis เราต้องเข้าใจก่อนว่า Anisakis เนี่ยมันเป็นที่จริงแล้วมันเป็นหนอนที่อยู่ในปลาที่ไม่ได้มีการปลาดิบเนาะอย่างพวกแซลมอนอย่างถ้าเกิดว่าโจทย์มันบอกแซลมอนมาเนี่ยเราก็ควรจะได้นึกถึง Anisakis นะฮะยังไม่เท่านั้นนะ ก็ยังมีพวก congers นะฮะ congers พวกปลาไหลนะฮะมีปลาจรวดนะครับ croakers แล้วก็ squids นะครับก็พวกปลาหมึกนะฮะมันแพร่ผ่านจาก crustacean นะฮะ crustacean ที่จริง larva ในช่วงของ crustacean มันก็จะมาถึง human ได้เลยมันก็จะเข้าไปที่ปลานะครับ ที่จริงเนี่ย definite host มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ว่ามนุษย์นะเป็น accidental host นะฮะ อาการที่ Anisakis เนี่ยทำให้เกิดก็เรียกว่า acute intestinal anisakiasis นะฮะ acute intestinal anisakiasis อาการนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นภายในหลักชั่วโมงเลยเร็วมากนะครับ หลังจากที่กินเข้าไปแล้ว มีอาการที่คล้ายๆกับอาการของ peptic ulcer นะ มีแผลในกระเพาะ มีอาหารเป็นพิษนะฮะ มีไส้ติ่งอักเสบนะฮะ ถ้าเกิดว่าอาการหนักๆเนี่ยก็จะเกิดไส้ทะลุนะฮะ intestinal perforation โอเค ก็ถือว่าจบตัว Anisakis ขึ้นมาดูตัวที่ 2 คือ Enterobius vermicularis หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งนะฮะคือ pinworms นะฮะ pinworms มีรูปร่างคล้ายๆแบบหนามนะฮะมีรูปร่างคล้ายๆแบบหมุด Enterobius vermicularis ทำให้เกิด enterobiasis นะฮะ เป็นการที่ Enterobius เนี่ยมัน migration ออกจากตัว anus นะ ในช่วงตอนกลางคืนนะฮะ ในช่วงตอนกลางคืน ในตัวแบบ female เนี่ยมันก็จะออกมาข้างนอกเพื่อที่จะเกิด self inoculation นะมันจะวางไข่นะครับในบนผิวหนังรอบๆ anus นะself inoculation เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการ enterobiasis ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อเนี่ยจากการใช้แบบพวกเครื่องนุ่งห่มที่มีไข่ของ enterobius อยู่แล้วก็จะทำให้เกิด enterobiasis ได้เหมือนกัน exposure อะไรพวกนี้นะ อีกอย่างหนึ่งคือ retroinfection คือเราอาจจะมี enterobius เนี่ยอยู่ตรงใน GI tract ของเราอยู่แล้ว แล้วมันออกมาทาง anus แต่ anus เนี่ยมันก็กลับไปอ่ะมันก็กลับไปแต่มันกลับไปที่ทาง urinary tract ก็จะทำให้เกิด urinary tract infection นะหรือติดทางแบบพวก vagina อะไรพวกนี้ก็ได้ อาการที่enterobiasis เนี่ยมันทำให้เกิดก็คือเรียกว่า perianal pruritus นะครับ คืออาการคันนะอาการคันจากพยาธิตอนกลางคืน Keyword อย่างหนึ่งของ Enterobius vermicularis เนี่ยก็จะเป็นการใช้ adhesive tape นะ adhesive tape ก็คือการใช้ เทปกาวนะครับแปะ แปะไปตรงperianal skin แล้วออกมามันก็จะมีตัว Enterobius เนี่ยมันยืยยืยยืยอยู่นะ ตัว ถ้าเกิด pinworm แล้วก็แบบนึกถึงภาพตัวนี้นะ แบบเป็นเหมือนหนับหนามแบบตัว female เนี่ยมันจะใหญ่กว่า male มากๆ แล้วถ้าเกิดว่าในตัวแบบรูปไข่ รูปไข่มันก็จะเป็นรูปตัว D นะ โอเค จบ Enterobius ขึ้น Trichuris trichiura Trichuris trichiura มันทำให้เกิด Trichuriasis นะฮะ Trichuriasis Trichuris trichiura อันนี้เรียกว่า whipworm นะฮะหรือพยาธิแส้ม้านะมันจะ มีลักษณะคล้ายๆหางคล้ายๆแส้มาอย่างนี้ นะฮะ keyword อย่างหนึ่งของ Trichuris trichiura ก็คือมีตัวไข่ครับผม ไข่เนี่ยมันจะมี bipolar plugs นะ แล้วมันก็จะนูนๆออกมานะนูนๆออกมาเรียก protuberance เดี๋ยวผมเขียนก่อน ที่จริงเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่า Trichuris trichiura เนี่ยรู้ว่ารู้อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือรู้ว่าไข่มัน protuberant bipolar plugs นะ การติดเชื้อ Trichuris trichiura ทำให้เกิดอาการ trichuriasis นะการติดเชื้อเนี่ยก็เกิดจากการกินอาหารที่ contaminate นะครับ พื้นดิน การติดเชื้อการติดเป็นอาการ trichuriasis ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอาการครับ ส่วนใหญ่จะ asymptomatic นะแต่ ถ้าเกิดว่าในเคสที่แบบ severe แบบ severe มากๆ ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า rectal prolapse นะ rectal prolapse ก็คือ ตัวเนื้อเยื่อใน colon เนี่ยมันออกมานอก colon นะแล้วก็นึกภาพกันเอง ผมจะไม่เอาภาพมาติดในนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะโดนปิดช่อง โอเคก็จะทำให้เกิดอาการปวดท้องแล้วก็แบบมี bloody diarrhea นะ ก็ แต่ถ้าเกิดจำอะไรได้เนี่ยก็คือมี คล้ายๆแบบ barrel shape นะคล้ายๆกับแบบตัวลัง อะไรพวกนี้ แล้วก็มี protuberance อันนี้คือจุดสำคัญของ Trichuria Trichuris trichiura ต่อมาครับ Capillaria philippinensis Capillaria philippinensis นะฮะ <coughs> ก็จะทำให้เกิดอาการ intestinal capillariasis intestinal capillariasis เนี่ย อันนี้เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่ามันสามารถติดเชื้อจากการกินนะฮะ ปลาที่ไม่ได้รับการ ปรุงมาอย่างดีนะช่วง raw undercooked fish อะไรพวกนี้ก็จะทำให้ สามารถติดตัว Capillaria philippinensis ได้ นะฮะ ตัว intestinal capillariasis เนี่ย อันนี้ ก็ จะอยู่ในแบบ large ลำไส้ใหญ่นะ large intestine นะฮะ ตัว ไข่ที่มันมี embryonated แล้วเนี่ย ไข่ที่มัน embryonated แล้ว มันจะทำให้เกิด hyperinfection ได้นะ hyperinfection เนี่ยมันเกิดมาจากตัว auto infection มันเกิดจากการเพาะพันธุ์ในลำไส้ใหญ่ด้วยตัวเอง แล้วพอมัน แพร่ตัวแพร่แพร่แพร่เยอะๆเนี่ย มันก็จะเกิด hyperinfection นะฮะ โอเค hyperinfection เนี่ย อันนี้ ก็มีอาการนะ chronic watery diarrhea chronic watery diarrhea นะฮะ มีการติดเชื้อนะครับ มีการอักเสบของตัว GI tract นะครับ enterocyte อะไรพวกนี้ มีอันนี้ก็เป็นอีก keyword สำคัญอย่างหนึ่งของ intestinal capillariasis นะ ถ้าเกิดว่ามีคำที่บอกมาว่า borborygmus sound เนี่ย borborygmus ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันเสียงเป็นยังไงไป search ดูได้ borborygmus sound เนี่ย แบบท้องโตนะ abdominal bloating แล้วเกิด borborygmus sound อันนี้ก็จะสามารถโยงมาที่ Capillaria philippinensis ได้นะฮะ โอเค ในตัวของCapillaria ไข่ของ Capillaria นะ มีจุดสำคัญก็คือมี bipolar plug อีกแล้ว แต่มันจะต่างกับตัว Trichuris trichiura ก็คือมันจะไม่ protuberant ครับ นี่มันจะไม่ protuberant มันก็แค่จะเป็น ปล้องๆนะครับ ช่องๆอยู่ 2 ช่วงนะครับ ตรงปลายตรงสองปลายนี้ นะบางคนก็ว่ามันมีไข่คล้ายรูป peanut ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคล้าย peanut ยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมองว่าเป็น peanut ก็ย่อมได้นะฮะ โอเค ก็อันเนี้ยก็จะเป็นตัว intestinal nematodes นะครับที่ intestinal nematode ที่ไม่มี heart lung migration นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Anisakis simplex นะฮะ Enterobius vermicularis Trichuris trichiura และ Capillaria philippinensis นะครับ ก็ขอจบวิดีโอของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้ตลอดนะครับในคอมเมนต์ และในวิดีโอต่อไปก็จะพูดถึงตัวที่มี heart lung migration นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน ก็สวัสดีแล้วก็เจอกันในวิดีโอต่อไปครับ